ครับสวัสดีครับ นะฮะ นี่คือ หน้าศาลเจ้าผมยืนอยู่ที่หน้าศาลเจ้าปู่เจ้าย่า ตำบลหนองโกอำเภอกระนวนครับเวลานี้นะครับ ซึ่งเวลานี้ เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ซึ่งได้มี ผู้ที่มาบริจาคผู้มีจิตศรัทธาเป็นกุศลนะครับได้มาบริจาคคุณครูดวงสมรสมตา และคณะจากประเทศฟินแลนด์นะครับ18ท่านนะครับที่ท่านได้เห็นอยู่ทางนี้นะครับนะฮะตอนนี้ผมก็ จะพา คุณครู สมดวงสมรสมตาและคณะจากประเทศฟินแลนด์ที่ท่านได้เห็นชื่ออยู่ตอนนี้นะครับ ที่ได้มาบริจาคมอบโลงศพนะครับวันนี้นะครับ ก็เลยผมก็จะทำเป็นพิธีการเล็กๆตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี ซอง นะครับซองปัจจัยที่ได้มอบ ทำบุญร่วมซื้อโลงศพและผ้าห่อศพนะครับให้กับศพต่างๆครับศพผู้ยากไร้ศพยากจน นะครับและศพอื่นๆนะครับเพื่อส่งศพที่ไร้วิญญาณ นะครับ ไปสู่ ภูมิภพที่ดีต่อไปนะครับนี่คือซองจาก รับจากคุณครูดวงสมรสมตานะครับพร้อมกับคณะ จากประเทศฟินแลนด์นะครับ นี่ครับมอบนะครับต่อไป ก็จะ เป็นพิธีการ เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อส่งไปให้เพื่อนๆคณะของคุณครู ดวงสมรนะครับได้ชมว่านี่คือคุณครูดวงสมรสมตาท่านได้ เป็นผู้นำทีม กับ สาธุเจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าปู่เจ้าย่ามารับรู้แล้วนะครับลูกหลานรับรู้นะครับเดี๋ยวให้ลูกหลานพูดสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็มี คุณครู ดวงสมรสมตาเป็นผู้นำทีมพร้อมกับคณะจากประเทศฟินแลนด์18 ท่านนะครับตอนนี้นะครับซึ่งมาเป็นผู้มาบริจาคโลงศพนะครับและผ้าขาวห่อศพเพื่อช่วยเหลือ ศพยากไร้ นะครับศพยากจนศพอนาถาและศพอื่นๆเพื่อส่งศพทั้งหลายเหล่านั้น สู่ปลายทางสุดท้ายของร่างไร้ชีวิตนะครับ การทำบุญโลงศพเป็นพิธีแก้กรรมแก้ปีซวงนะครับ การเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรตัดกรรมเสริมวาสนาเสริมบารมี และเสริมโชคลาภนะครับ ก็จะทำพิธีพา ลอดโลงศพนะครับฝากไปทาง เพื่อนๆของคุณครูดวงสมรนะครับขอให้ท่านได้ฟังอยู่ในชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขอให้ ยกมือสาธุกับผู้นำทีมคุณครูดวงสมรด้วยนะครับผมจะพา ลอดโลงศพนะครับ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ ให้กับครอบครัวของข้าพเจ้า ขอส่วนบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ ได้ส่งให้ครอบครัว ของข้าพเจ้าว่าด้วยของข้าพเจ้าคุณครูดวงสมรและท่านสทด้วยแล้วก็ท่านที่อยู่ทางประเทศฟินแลนด์ด้วย ได้ส่งให้ครอบครัวของข้าพเจ้าว่าตามว่าไปเลย ข้าพเจ้าชื่อเธอด้วย ถึงซึ่งความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวรภัย ปราศจากความพยาบาทเบียดเบียน ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
จากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้านางดวงสมรสมตาและคณะจากประเทศฟินแลนด์
และเพื่อนๆพร้อมครอบครัวมีสุขใจสุขใจ
มีสุขกายสุขใจ
พ้นจากทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเถิด
เออ
สาธุด้วยนะผู้ที่อยู่ทางประเทศฟินแลนด์นะสาธุด้วยนะครับอันนี้ ก็จบพิธีการครั้งแรกตรงนี้ไม่ต้องปิดก็ได้นะเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เรามาที่นี่นะครับเราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับหลายท่านก็คงจะได้ชมนะครับ จากเราส่งไปทางต่างประเทศนะครับได้คงได้ชมได้นั่น ได้ชมได้ฟังกันอยู่นะครับ ทางหลายๆประเทศนะครับที่เราส่งไปนะครับเราทำจริงนะครับเรา ทำบุญนะครับ ได้บุญจริงๆคณะกู้ภัยกระนวน นะครับเราทำด้วยใจจริงอย่างขาวสะอาดนะครับตอนนี้ เราจะพา คุณครูดวงสมรนะครับมายืนหันหน้าไปทางเจ้าปู่แล้วก็ มือวิดีโอเราเข้าข้างในตอนนี้นะครับเข้าข้างในเลยนะครับ เล็กๆน้อยๆเพื่อ ให้ ผู้ที่ทำบุญ ได้ สบายใจในการที่ท่านทำบุญซื้อโลงศพในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อได้ ส่งผลบุญไปให้กับผู้ที่เสียชีวิต และร่างอันไร้วิญญาณต่อไปนะครับ ก็ขออนุญาต องค์เจ้าปู่องค์เจ้าย่า องค์กงเถากงองค์กงเถามา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่ศาลเจ้าปู่เจ้าย่าแห่งนี้นะครับ วันนี้ขอได้โปรด เดี๋ยวขอได้โปรด ได้มาอำนวยอวยพร ให้กับลูกหลาน โดยเฉพาะคุณครู ดวงสมรสมตาพร้อมทั้งสท สุวัฒน์ สุพัฒน์สมตาพร้อมกับคณะ จากประเทศฟินแลนด์18ท่านเดี๋ยวผมจะเอาชื่อของท่านมาอ่านออกอากาศนะครับให้กับพี่น้องลูกหลาน อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะครับได้รู้ชื่อตัวเองด้วยนะครับ ในนามสมาคมศาลเจ้าปู่เจ้าย่าหนองโก ร่วมกับกู้ภัยกระนวน ขอกราบขอบพระคุณ คุณครู ดวงสมรสมตาพร้อมกับคณะ จากประเทศฟินแลนด์ มี 1น้องตั้ม 2คุณสุธี เนียนิแน่น ใช่ไหมครับ เนียนิแน่น แล้วก็3คุณทิติตา ล่ำมิ คนที่4คุณดารุณี สิงห์สนั่น คุณที่5คุณรัตติมา แสวงพันธ์ ท่านที่6คุณวนิดา ก็สกิแน่น ท่านที่7คุณ วัลลภา พลลม ผู้ใจบุญท่านที่8ที่อยู่ประเทศฟินแลนด์ คุณปราณี สวนมนัส ผู้ใจบุญท่านที่9จากประเทศฟินแลนด์ คุณณภัทร ลี
ลีนาคอสกี้
นาก๊อตกี้นะครับอันนี้ผมอาจจะเป็นแฟนของท่านเป็นนามสกุลจากประเทศฟินแลนด์นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย
ค่ะ
ผู้ใจบุญจากประเทศฟินแลนด์คนที่10นะครับท่านที่10คุณนารีคงทนนะครับก็คงจะเป็น ลูกหลาน
ลูกหลาน
เจ้าปู่ ลูกหลานเจ้าปู่ที่ไป ร่ำรวยที่ไปทำงานอยู่ประเทศฟินแลนด์ได้สามีนะครับ แล้ว ผู้ใจบุญลูกหลานของเจ้าปู่ท่านที่10คุณนารีคงทุน ลูกหลานเจ้าปู่จากประเทศฟินแลนด์ คุณเกสร แสงพุทสา ลูกหลานเจ้าปู่ที่ประเทศฟินแลนด์คนที่12คุณจันยา ฮาละ
อยู่นั่น
ยูแน่นนะครับคงจะเป็นนามสกุลสามีของลูกหลานเจ้าปู่นะครับ ลูกหลานเจ้าปู่ที่ประเทศฟินแลนด์คนที่13คุณอมรรัตน์
ฮิวตาแน่น
ฮิวตาแน่นนะครับ โอ้ เป็นฮิวตาแน่นเนาะ ลูกหลานเจ้าปู่ที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ ท่านที่14คุณน้ำฝน
มาเฮือ
มาเฮอร์นะครับ ลูกหลานเจ้าปู่อยู่ประเทศฟินแลนด์ คนที่15คุณกิตติภา
ลุกแต่แน่น
ดุกกะแน่น ประเทศฟินแลนด์ทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย ดีใจกับลูกหลานด้วย เจ้าปู่ก็คงจะได้ฟังแล้วล่ะนะฮะ ลูกหลานของเจ้าปู่คนที่16คุณเรนูคณาวงศ์นะครับลูกหลานเจ้าปู่ที่ไปทำงานประเทศฟินแลนด์ คนที่17นะครับคุณสิรินภาสิรินพร
สิริน สิรินพร
สิรินพรนะครับ
อิลแบร์ อิลแบร์
อิวเบรนะครับ ลูกหลานเจ้าปู่ที่อยู่ประเทศฟินแลนด์ได้
ประเทศไทย คนสุดท้ายหนูค่ะ
เอาละโอ้ยอันนี้ผู้นำทีม
ค่ะ
ผู้ที่ชักชวนให้กับลูกหลานเจ้าปู่ได้มาทำบุญซื้อโลงศพให้กับศพที่ยากไร้ คือคุณครู ดวงสมรสมตาสังกัด โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม โดยท่านสุรเชษฐ์รูปต่ำส่งมาครับนะครับขอบคุณเลยทีเดียว นะครับ นี่คือรายชื่อของ ลูกหลานที่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะครับเจ้าปู่ก็ได้รับทราบแล้วนะครับ ก็นั่นคือรายชื่อนะครับ ก็เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย นะครับจากอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตจากรถยนต์นะครับและศพผู้ยากไร้และศพอื่นๆต่อไปนะครับ กู้ภัยกระนวนขอเป็นสื่อกลาง นำจตุปัจจัย นะครับ ที่ท่านได้บริจาคมาจากประเทศฟินแลนด์นี้ ไปใช้ตามจุดประสงค์ที่ท่านต้องการต่อไป ก็ขออ้างอิง ขออ้างอิงเอาสิ่ง เจ้าปู่ ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอิทธิฤทธิ์ขององค์เจ้าปู่เจ้าย่า ขององค์กรุงเถากงกรุงเถามา ขอได้โปรด อำนวยอวยพร ผ่าน ทวีป ขอ ให้องค์เจ้าปู่องค์เจ้าย่าองค์กรุงเถากงกรุงเถามา ได้โปรด มาอำนวยอวยพรผ่านทวีปผ่านโลก ไปถึง ลูกหลานของเจ้าปู่ ที่อยู่ประเทศฟินแลนด์ทั้ง18ท่าน ทั้งคุณครู ดวงสมรและ ท่านสท.สุพัฒน์ ด้วย นะครับ ได้โปรดมาอำนวยอวยพรให้ทั้ง18ท่าน จงมี แต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรง ลูกหลานที่อยู่ประเทศฟินแลนด์ร่วมกับ คุณครูดวงสมรเจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุข ปลอดโรคปลอดภัย จะเดินทางไปไหนมาไหนจะอยู่ต่างประเทศก็ขอให้ร่ำรวย มีตึกมีบ้านมีคอนโด ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน ชีวิตของทั้ง 18-19 ท่าน ขอให้ลูกหลานที่อยู่ประเทศฟินแลนด์ ชนะศัตรูหมู่มารทั้ง8ทิศ10ทิศ ขอให้ลูกหลาน ที่อยู่ทาง ประเทศฟินแลนด์ที่ได้เอ่ยนามไปแล้วนั้น ขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล อย่าทำการใดๆขอให้ลูกหลาน ที่อยู่ฟินแลนด์ จงสำเร็จสมหวัง ดังใจปรารถนา ทุกประการ สาธุอยู่ฟินแลนด์ก็สาธุด้วยเด้อ สาธุสาธุยังไงยังไงก็ มาทำบุญ เรา ได้เป็นลูกหลานของเจ้าปู่แล้ว หลายท่าน ก็ได้มาบอกเจ้าปู่ว่า ซึ่งอาทิตย์ผ่านมาได้มี ลูกหลานเจ้าปู่ได้ไปทำงานอยู่ประเทศ ผมจำไม่ได้ประเทศอะไร แต่เขาก็บอกเจ้าปู่ว่าขอให้ลูกหลาน ได้ไป มีบ้านมีตึกมีคอนโดเขาได้สมหวังดังใจ ตามที่ได้มาขอปู่จริงๆเขาก็เลยได้กลับมาบริจาคในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ และก็ขอฝาก ไปให้กับลูกหลานชาวอำเภอกระนวนที่ไปอยู่ต่างประเทศ ได้ชม คลิปวิดีโอ ทางด้านกู้ภัยแล้ว ก็ขอกราบ ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลซึ่งเป็นลูกหลานของเจ้าปู่ ถ้ามีโอกาส ก็มาทำบุญ ให้กับผู้ยากไร้กับศพไร้วิญญาณทั้งหลายเหล่านั้น ไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไป สาธุคุณครูสาธุสาธุสาธุ ขอให้เจ้าปู่ดูแลลูกหลานที่อยู่ทางไกล ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่เฉพาะตั้งแต่18ท่านเท่านั้นลูกหลานที่อยู่ทุกประเทศก็ให้เจ้าปู่ดูแลขอให้เขาเหล่านั้น ได้ มาปฏิบัติหน้าที่ทำการทำงานได้มีเงินมีทองซื้อบ้านซื้อตึกส่งมาสร้างบ้านสร้างตึกให้กับพ่อแม่ที่อยู่ทางนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ